ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะสิริจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ซึ่งจริงๆก็จะเป็นคลิปที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ว่าเขาลืมเพื่อนๆไปหรือยัง หรือยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ซึ่งความรู้สึกของเขานะคะ เขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ อาจจะยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน ยังไม่ได้พูดจากันนะคะ หรือว่าห่างกันอยู่นะคะ ในเมื่อเขายังมีความรู้สึกรักคิดถึงเราอยู่นะคะ อยากจะเป็นครอบครัวกับเรานะคะ เรามาดูกันหน่อยไหมคะว่าเขาจะ take action อะไรไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วเราก็มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วง สามเดือนนี้นะคะค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกเขาเพิ่มเติมอีกก่อนนะคะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะคะ เขาก็มีความรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆอยู่ ถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มนะคะว่าแล้วเขายังรู้สึกอย่างไรอีกนะคะสามถ้วย The Emperor นะคะ สามเหรียญนะคะ อัศวินถือดาบ แล้วก็ The Empress นะคะ ความรู้สึกนะคะ อยากจะจริงจังด้วย อยากจะพูดคุยนะคะ อยากจะให้มาเป็นที่ปรึกษาของกันและกันนะคะ อยากเป็นไว้เป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ อยากจะเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะ ความรู้สึกนะคะ อยากจะพูดคุยกันให้ชัดเจนเลยนะคะ อ่าปรับความเข้าใจกัน เพื่อนๆกับเขานะคะ มีความเป็นคู่กันนะคะ The Emperor และ The Empress มองเป็นคนสำคัญของกันและกันนะคะ อยากจะเคลียร์นะคะ ก็คงจะต้องมาเจรจากันนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะว่าแล้วเขาคิดจะ take action ไหมนะคะมีไพ่หล่นออกมานะคะ สิริเอาเลยนะ อัศวินถือถ้วย หกไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า Strength แล้วก็ Chariot นะคะ ยังไงก็จะต้องมา ยื่นมอบความรักให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะ มาแสดงความรู้สึกนะคะ จะ เอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้นะคะ เขามองว่าถ้าเขามา ครั้งนี้นะคะ ยังไงเขาก็ จะต้องประสบความสำเร็จเลยแหละ ต้องเอาชนะใจได้นะคะ เพราะเพื่อนๆเป็นที่ต้องตาต้องใจของเขามีเสน่ห์นะคะ เป็นที่รักนะคะ ที่เขารู้สึกอยากจะมี passion ด้วยเนาะ ค่ะ เขามาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินทางมาหาเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้เพื่อนๆกับเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ ยังไงเขาก็ยอมเพื่อนๆคนเดียวนะคะ คนที่ไม่ ค่อยยอมใครแบบเขานะคะ ยังไงเดี๋ยวเขาต้อง เดินทางมาหาเพื่อนๆนะคะ เขาจะยอมเพื่อนๆแค่คนเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขานะคะ ในช่วงสามเดือนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เติมเต็มกันและกันนะคะ The World นะคะ เก้าไม้เท้า The World นะคะ เก้าไม้เท้า The Death นะคะ ราชาถือดาบ Judgment นะคะ เพื่อนๆกับเขานะคะ จะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนาะ มีความสุขสมหวังในรักนะคะ เติมเต็มกันและกันนะคะ ความระแวงหรือกำแพงใจต่างๆ จะไม่มีแล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ก็มีอะไรก็จะพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะคะ มีความรักที่มั่นคงต่อกันนะคะ และความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นสิ่งที่ เขากำหนดไว้แล้วนะคะ เขานะคะเป็นคนที่รักมั่นคงนะคะ รักจริงนะคะ แล้วก็รักเพื่อนๆเพียงคนเดียวนะคะ เพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ เขาจะคอยเติมเต็มนะคะ ความรักให้เพื่อนๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปในวันนี้นะคะ สิริก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์ให้สิรินะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย